สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็จะมาแนะนำแอปใหม่นะคะ สายฟรีก็ทำได้เช่นกันนะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของแอปนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ
Jack it up.
สำหรับการสมัครนะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้นะ ช่องแรกนะคะ ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ส่วนช่องนี้ให้ใส่รหัสผ่านนะคะ ส่วนช่องนี้ก็เป็นรหัสเช่นกันนะคะ น่าจะเป็นรหัสในการถอนเงินนะคะ แอดขอแนะนำว่าให้ใส่รหัสสองช่องนี้เหมือนกันนะ จะได้ไม่สับสนนะคะ ส่วนช่องนี้ให้ใส่ ไอ ดี ไลน์ของเรานะคะ จากนั้นก็ให้กดลงทะเบียนได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดแอปนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ แต่ว่าเบราว์เซอร์ที่ใช้เนี่ยนะคะ ให้ใช้ผ่านเบราว์เซอร์ Chrome นะ เพื่อง่ายต่อการใช้งาน สำหรับใครที่ไม่อยากโหลดแอปก็คัดลอกลิงก์นี้ไปเปิดในเบราว์เซอร์ Chrome นะคะ จากนั้นก็เพิ่มหน้ามาไว้หน้าจอโทรศัพท์ของเรานะคะ เหมือนกับที่แอดทำนี่นะ แอดก็สมัครผ่านเบราว์เซอร์ Chrome นะคะ แล้วก็ทำหน้ามาไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์ของเรานะคะ เพื่อง่ายต่อการใช้งานนะ หลังจากที่สมัครเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะพาเราเข้าสู่ระบบนะ สำหรับแอปนี้นะคะ เป็นแอปเกี่ยวกับการกดไลค์นั่นเองนะคะ แล้วก็แคปภาพส่งนะ สายฟรีจะได้ วี ไอ พี หนึ่งนะคะ วี ไอ พี หนึ่ง ตลอดชีพเลยนะ อันนี้เขายังไม่เปลี่ยนกฎใดๆทั้งสิ้นนะคะ แอปนี้เป็นแอปใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เพิ่งมานะ สำหรับวิธีการทำงานนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูข้อมูลส่วนตัวก่อนนะ ที่เราจะต้องทำ ตรงนี้เราสามารถใส่รูปภาพของเราได้นะคะ ตรงนี้ก็ป้อนชื่อผู้ใช้ของเรานะคะ ก็คือชื่อยูทนะคะ ตรงนี้ก็เป็นชื่อจริงของเรานะคะ จากนั้นก็กดตรงนี้เลยนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือผูกบัตรบัญชีธนาคารนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ชื่อนามสกุลของเรานะคะ อันนี้เป็นชื่อธนาคาร แล้วก็หมายเลขบัญชีนะคะ ตรงนี้ก็หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะ จากนั้นก็กดตรงนี้เลยนะคะ ในสองส่วนนี้ที่เราจะต้องกรอกนะคะ ที่มันจำเป็นเวลาที่เราจะถอนเงินนะ หลังจากที่กรอกข้อมูลส่วนตัวครบแล้วนะคะ ไปดูวิธีการทำงานค่ะ วิธีการทำงานนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ กดไปที่หน้าแรกนะ แล้วก็มาดูว่าเราอยู่ วี ไอ พี ไหนนะคะ เราอยู่ วี ไอ พี หนึ่ง ก็กดเข้าไปตรงนี้นะคะ จากนั้นเลือกว่าจะกดไลค์ผ่าน Facebook หรือว่า YouTube หรือว่า TikTok หรือว่า Bigo Live นะคะ แต่แอดถนัด TikTok นะคะ เพราะว่าแอดมีบัญชี TikTok นะ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาเฉพาะ TikTok นะ จากนั้นเราก็เลือกไปเลยนะคะ กดไปเลย แอดกดไปแล้วสองงานก็น่าจะเหลือสิบนะคะ ก็กดไปเลยนะคะ สายฟรีได้ สายฟรีได้สิบสองงานนะคะ งานละสองบาท วันหนึ่งเราก็จะได้วันละยี่สิบสี่บาทนะคะ กดไปเลยทีเดียวก็ได้นะคะ กดไปให้ครบเลยนะคะ แล้วเราก็ไปทำงานส่งทีหลัง อ่า อันนี้แอดกดครบหมดแล้วนะคะ เมื่อกดรับงานครบหมดแล้วนะคะ ก็ให้ไปที่คำว่าบันทึกนะ งานที่เรากดไว้จะอยู่ตรงนั้นนะคะ จากนั้นให้กดคำว่าเปิดลิงก์นะคะ อ่า เปิดลิงก์มันก็จะลิงก์ไปที่แอป TikTok เลยนะคะ จากนั้นให้กดที่หัวใจนะคะ
เธอบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สวยงาม
อ่า จากนั้นก็ให้กดหัวใจนะคะ แล้วก็แคปภาพแบบนี้นะ อ่า หลังจากแคปภาพเสร็จก็ออกไปเลยนะคะ กดออกไปเลยนะคะ อ่า จากนั้นก็เมื่อเราแคปภาพเสร็จแล้วนะ ก็มากดตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะแอดภาพที่เราแคปเมื่อกี้ส่งเขานั่นเองนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพมาเลยนะคะ นี่นะคะที่เราแคปเมื่อกี้ กดส่งไปเลยค่ะ งานที่เรายังทำไม่ไม่ไม่เสร็จจะอยู่ช่องนี้นะคะ อันนี้เป็นงานที่เราส่งไปเมื่อกี้นะคะกำลังตรวจสอบอยู่นะคะ ส่วนช่องนี้เป็นงานที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นว่าได้รับการอนุมัตินะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือ แอดจะสรุปให้ฟังนะคะ ก็คือสมัครนะคะ สมัครเรียบร้อยแล้ว ไปตั้งค่าข้อมูลส่วนตัว แล้วก็เข้าไปในโหมดหน้าแรกนะคะ แล้วก็เข้าไปตรงที่ วี ไอ พี หนึ่ง แล้วก็เลือกโหมดว่าเราจะกดรับงานอันไหนนะคะ YouTube TikTok หรือว่า Bigo Live นะคะ จากนั้นก็กดรับงานมานะคะ แล้วก็มากดที่คำว่าบันทึกงานที่เรารับมามันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ กดเปิดแอปแบบนี้นะคะ มันจะเสียงดังนิดนึงนะคะ
แค่จนไม่ได้เป็นคน
อ่า กดหัวใจนะคะ แล้วก็แคปภาพนะ จากนั้นก็มากดที่คำว่าแบบนี้นะ ทำวนไปแบบนี้เรื่อยๆจนครบนะคะ จนครบที่เรารับงานมานะคะ จนครบสิบสองงานนะ อ่า ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบสิบสองงานนะคะ หลังจากที่เขาตรวจงานให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วยอดเงินของเรา ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นงานที่เรารับไว้สิบสองงาน อันนี้เป็นงานที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนรายได้ของเรานะคะ ถ้าเราทำครบยอดตรงนี้มันจะขึ้นว่า ยี่สิบสี่ บาทนะคะ ตรงนี้ก็เช่นกันนะ ไปดูในส่วนของการถอนเงินนะคะ การถอนเงินก็ให้กดไปตรงนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีวิธีสอนเราอยู่นะคะ อันนี้แอดยังไม่ได้แอดบัญชีธนาคารนะ มันก็เลยขึ้นให้ใส่แบบนี้นะคะ ถ้าใครกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มันก็จะขึ้นให้เราถอนเลยนะคะ นี่นะคะ ก็คือคลิกตรงของฉัน เขาก็จะอธิบายให้หมดเลยนะคะ สมาชิกทุกคนก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการถอนเงินก็ได้นะคะ ในช่องนี้นะคะ อ่า การถอนเขาบอกว่าจะได้รับภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ หากเวลาในการถอนสูงสุดเวลาถอนจะดำเนินการตามลำดับก็แล้วแต่ว่าวันนั้นมีคนถอนมากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนการถอนจำนวนถอนมากกว่า หนึ่งร้อย บาทก็คือน่าอาจจะเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทก็ได้นะคะ บอกว่าอย่าต่ำ อย่าต่ำกว่า หนึ่งร้อย นะคะ ก็คือให้ถอนมากกว่า หนึ่งร้อย นั่นเองเนาะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครทำไม่เป็นเขาก็จะมีลูกศรชี้ไว้นะคะ ทำตามที่เขาบอกเลยนะคะ อันนี้ป้อนข้อมูลให้ครบนะคะ จากนั้นก็กดยืนยันการถอนเงินได้เลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ หลังจากที่กดถอนแล้วมันก็จะขึ้นว่าจะดำเนินการภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ หรือบางทีก็อาจจะไม่ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็ได้นะคะ แต่ว่าทางแอปเขาก็ได้เผื่อไว้นะคะ สำหรับแอปนี้นะคะมีทั้งสายฟรีและลงทุนนะคะ สายฟรีก็จะได้เป็น วี ไอ พี หนึ่งเลยนะคะ จะทำได้ สิบสอง งานนะ ส่วน วี ไอ พี สอง ก็เนี่ยค่ะ รายละเอียดก็จะได้ สิบสี่ งานนะ แต่ค่าอัพก็คือ ห้าร้อย บาท มันก็ไม่แตกต่างกันนะคะ ไม่แตกต่างจาก วี ไอ พี หนึ่ง เท่าไหร่เลยนะคะ ต่างกันแค่นิดเดียว ทำฟรีดีกว่านะคะ ส่วนใครที่อยากจะอัพก็เรทตามนี้เลยนะคะ แต่แอดขอแนะนำว่าให้ทำฟรีไปก่อนนะคะ เพราะว่าแอปนี้ก็เพิ่งมาใหม่นะคะ เราก็ยังไม่รู้ระบบ เอ่อ ของเขาเป็นยังไงนะคะ ดีไหมหรือยังไงการถอนเงินเข้าไวไหมตามกำหนดที่เขาได้ให้ไว้หรือเปล่านะคะ อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะ แอดก็อยากจะให้สมาชิกทุกคนที่สนใจที่อยากจะทำแอปนี้นะคะ ก็คือให้ทำฟรีไปก่อนนะคะ มันก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบสี่ บาทก็ถือว่าเยอะนะคะ วันหนึ่ง ยี่สิบสี่ บาท วันหนึ่งเราก็ทำหลายๆแอปมันก็ได้หลายบาทนะคะ สะสมไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าถึงยอด เอ่อ มากกว่า หนึ่งร้อย บาทก็ลองกดถอนดูนะคะ เพราะว่าแอดก็เพิ่งเจอแอปนี้ เอ่อ เมื่อกี้นี่เองนะคะ ก็เพิ่งลองสมัครแล้วก็ลองทำงานดูนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาทำคลิปสอนสมาชิกทุกคนในวันนี้นะคะ ที่สนใจอยากจะลองทำแอปนี้นะคะ ก็สามารถทำตามวิธีที่แอดสอนได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่สนใจ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะคะ ส่วนสมาชิกท่านไหนที่คิดว่ามันน้อยแล้วก็ไม่คุ้มค่าเหนื่อยก็ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ แอดก็ไม่ได้บังคับนะ แอดก็เพียงแต่จะ เอ่อ มานำเสนอแอปใหม่ๆให้สมาชิกทุกคนที่สนใจนะคะ กับงานฟรีนะ สายฟรีก็ทำได้นั่นเองนะ ส่วนสมาชิกท่านไหนนะคะ ที่มีคำถามหรือไม่เข้าใจในส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ แต่แอดขอแนะนำว่าให้ดูคลิปให้จบนะคะ แล้วจะเข้าใจนะ เพราะว่าแอปนี้มันก็คล้ายๆกับแอปอื่นนะคะ ที่ทำงานเกี่ยวกับกดไลค์นะคะ แล้วก็แคปภาพส่งนั่นเองนะคะ มันก็ทำงานคล้ายๆกันค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ เอ่อ สมาชิกท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะ เอ่อ ลองมาทำแอปนี้นะคะ ก็ลองเข้ามาสมัครนะคะ ส่วนสมาชิกท่านไหนที่สมัครต่อลิงก์แอดนะคะ แอดก็ขอบคุณมากนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ